หลังจากนั้นมาก็ทักมาเรื่อยๆ แต่เป็นส้นตีนอะไร
ชอบแบบทักมาเจ็บ
หายไปมากลับมาที่ห้าทุ่ม นี่ก็คิดว่ามึงเล่นเกมไม่โอเค
Game on
Game on bitch
ชอบผู้ชาย bad bad เออ
แต่พอมาคบกันก็คือจะครอบงำให้อยู่ในกรอบเป็นมือปราบอีดอก
ใช่ ชอบมาแบบยิแล้วแฟนเราก็แบบ friendly เนาะเยอะไปไง
เป็นที่อะไรอ่ะแบบกูอยู่ตรงกลางอ่ะ
แล้วเขาก็อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เดินออกเลยสมมติกินกินกินอยู่อยู่ดีก็เอาจานไปไว้ตรง sink แล้วไม่ล้างเออหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องตรงซิง
สมมติว่าชินกินข้าวเสร็จไม่รู้อิ่มไม่อิ่ม
ชินวางช้อนองศาเปลี่ยนไอลี่เข้าละ
ว้าอีดอกว้า
ระหว่างรอเธออย่าเอามือเท้าหางตบ
ไม่ใช่
ที่รักแบบนี้ไม่ดีเลยนะคนอื่นมองอยู่
สัมภาษณ์เขาว่าไม่ต้องเชิญกูมาแล้วรายการเนี้ย
โอเคโอเคโอเค